พารวยสวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้องหวยซอง VIP FC ก็ถามมาหลายถาหลายเนาะพี่น้องถากันหลาย มาแล้วพี่น้องหวยซอง VIP งวดวันที่ 1 มีนา2567เข้ามาแล้ว2งวดติดติดเข้าตัวเน้นพร้อม ที่ FC ถา FC ล่อค่อยเนาะพี่น้องมาแล้ว หวยซอง VIP เอา FC เขามาไม่อาจจะบ่รู้บ่เห็น งวดวันที่1 กุมภาพันธ์นั่น บนให้วิ่ง6บนให้วิ่ง6ส่วนจับคู่ก็มี62 63 64ก็เข้าตัวเน้นพร้อม63นี่เข้า63ตัวเน้นส่วนล่างนี่บ่เข้า ล่างนี่บ่เข้าหลุดเด้อพี่น้อง อันนี้คือหลักฐานของเก่างวดวันที่1 กุมภาพันธ์2567เข้า63ตัวเน้นพร้อม พี่น้องเฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังทุกคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งงวดวันที่16 กุมภาพันธ์2567ก็เข้าตัวเน้นอีกแต่มันเป็นตัวกลับพี่น้อง แต่บ่แตก3ตัวมันเป็น395อันนี้เป็น759เนาะพี่น้อง เข้าทั้ง2ตัวก็ต้องไปกลับคือเก่าเนาะพี่น้องก็ถือว่าเข้าเป็นตัวเน้นพร้อมเน้นเม็ดเดียวโคโล เลขวิ่งก็เข้า5จับคู่ก็เข้าเนาะพี่น้องนี่แหละ ของเก่า ส่วนเลขวิ่งล่างนี่ก็เข้า4จับคู่บ่เข้าล่างนี่จับคู่บ่เข้าได้อพี่น้องแต่เลขวิ่งเข้าพี่น้อง สายวิ่งสายแล่นกับผู้ผิดหวัง เน้นแค่เม็ดเดียว ตัวเดียว เอามาเบิ่งไปน้ำกันงวดวันที่1 มีนา2567มาเบิ่ง FC ถ่า มื้อเช้านี่ก็บอกแจ้ง FC แล้วว่า วันนี้นะน้องพี่น้อง แจ้ง FC ว่าพรุ่งนี้ก็ มาตามสัญญาแล้วพี่น้อง หวยซอง VIP วันที่1มีนา หวยซอง หวยซอง VIP บน บนวิ่ง บนวิ่ง6งวดที่แล้ววิ่ง5เจ็กวิ่งตัวเดียวเจ๊งๆได้อพี่น้อง งวดที่แล้วบนวิ่งหาล่างกับวิ่ง4ส่วนจับคู่3ตัวบน3ตัวบนว่าแตกกับพี่น้องงวดที่แล้วว่าแตก7 6 9 7 6 2 9 9นี่มาได้ถึงหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้5อันนี้ชุด3ตัวบนนะพี่น้องนะ พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับสลากกินแบ่ง กัน ส่วนเลข2ตัวก็69 62 65คือเก่าพี่น้อง บ่เกินนี่3คู่ ส่วนตัวเน้น เน้นนะเน้น62เน้น62เลยพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเขาอยู่มุมนี่63เขาอยู่ตรงกลาง63 63เข้าอยู่ที่กลาง ล่าง สายวิ่งสายแลนได้พี่น้องเอ้ย ล่างวิ่ง7ล่างวิ่ง7ส่วนจับคู่ล่าง72 73 75 3คู่ ตัวเน้นตัวเด่น73กลับตัวน้ำได้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกลับตัวน้ำ เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ หวยซอง VIP ที่ FC ถ่าย FC ค่อย มากกันแล้วพี่น้อง1 มีนา 2567หวยซอง VIP นี่ บนวิ่ง6จับคู่บน3ตัวบนนี่ก็มี7 6 9 7 6 2 9 6 5ส่วนจับคู่ก็คือเก่าพี่น้อง3คู่คือเก่า6 9 6 2 6 5เน้น62ส่วนล่างวิ่ง7จับคู่ก็มี72 73 75เน้น73เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหา จับจองลอตเตอรี่กัน บ่มักกะผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอามันๆแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆกัน เอาขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม